Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with
เอาแล้วก็สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้เรากลับมาเล่น War Thunder นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิว เอ็ม หกสิบ AMBT ของประเทศอเมริกานะครับ แต่ว่า เอ็ม หกสิบ AMBT อันนี้เป็นที่จริงเป็นรถถังของเทอร์กีนะครับ ประเทศเทอร์กีก็ใช้ มันเป็นรถถังที่ถูกอัปเกรดนะครับ จาก เอ็ม หกสิบ Standard ที่เราเห็นใน M ในตระกูล ยู เอส เอ นะครับ เอ็ม หกสิบ ที ที เอส หรือ เอ โอ อี นะครับ เอ โอ เอส หมายถึงอะ นั่นแหละครับ แล้วก็ความแตกต่างอันนี้จะเป็นอย่างไรกับรถถังทั่วทั่วไปของ เอ็ม หกสิบ นะครับ คือว่ารถถังนี้มันมี Thermal Gen สอง ให้ Gunner แล้วก็ Commander แล้วก็ปืนมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลใน บี อาร์ สิบจุดศูนย์ เอง คนก็บอกเฮ้ย ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลไม่โกงเหรอในใน บี อาร์ นี้ ผมบอกแล้วเขาเดียวว่า โกง แต่ว่าข้อเสียคือรถถังนี้มันไม่มี Composite Armor ถ้าคุณมาดู Armor กันนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันไม่มี Composite Armor ข้างหน้าสักแปะเลย แต่ว่ามันมี Composite Skirt มาให้ คือแต่ว่าผมไม่คิดว่าจะนับมันเป็นเกราะ เพราะปกติศัตรูก็ยิงเข้าขี้แตกขี้แตกกูก็ตาย แต่ว่าเอ่อผมไม่เข้าใจกับป้อม เอ็ม หกสิบ AMBT รุ่นนี้ บางทีผมเล่นใน สิบจุดศูนย์ของผม รถถังที่มีกระสุนเข็มแล้ว ยิงป้อมผมไม่เข้า เลยผมแบบฮะ งงแล้วก็ผมมาดูอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย รถถังนี้มันบางทีมันยิงเข้ามามันถึงสามร้อยถึงห้าร้อยกว่ามิลเลยผมว่าโอ้โหนั่นแหละทำไมศัตรูไม่ยิงผมนะครับ ยิงผมไม่เข้า แต่ว่าเลยอ่ะ weaponry ของเขาจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล แล้วก็ ห้าสิบ cal อยู่ข้างบนนี่ แล้วก็ปืนไอ้ดุ้งๆที่คนคิดว่ามันเป็นปืนอะไรวะเนี่ย มันคือปืน ยี่สิบห้า มิล grenade launcher แต่มันยิงตรงไป คือ grenade launcher grenade launcher ตัวนี้เอาไว้เจาะเกราะรถถังเบาได้หก บี เอ็ม พี สบายๆ เพราะมันเจาะเกราะตั้ง สามสิบหก มิลนะครับ แล้วก็ความแตกต่างกับ เอ็ม หกสิบ ทั่วไป ตัวนี้คือมันมีเครื่องยนต์ที่แรงมาก พันสองร้อย horsepower นะครับ คือมันแรงแล้วก็ไป เจ็ดสิบแปด กิโลต่อชั่วโมงได้ มัน reach top speed เร็วมากด้วย แล้วมาถอยได้ ได้ดีมาก เราก็มาดูเกียร์มัน มันก็จะถอยประมาณ เอ่อ ถ้าผมไปดูเกียร์ สิบสี่จุดสอง กิโลก็ถือว่าเร็วมาก แล้วก็ไป top speed ก็ ห้าสิบแปด กิโล แล้วก็เราเราก็จะไปดู modification นะครับ modification ก็จะได้กระสุน standard Kiwi เค อี วี เค อี ดับเบิลยู นั่นแหละ ผมเรียกว่า Kiwi กระสุน แต่มันเป็นกระสุนของ เอ็ม วัน เอ ที่ทุกคนเคย เห็นอยู่นะครับ มันเจาะเกราะตั้ง ห้าร้อยแปดสิบสาม คือรถถังที่คุณจะ face ด้วยจะเป็นรถถังพวก ที เจ็ดสิบสอง ทัมหรือพวก Leopard เอ สี่ คุณยิงสบายๆเลยบอกได้คำเดียวนะครับว่าอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นขนมเลยล่ะ <laughs> ของคุณน่ะ แต่ว่าข้อเสียคือคุณไม่มีเกราะ Composite Armor แค่นั้นเอง ถ้าคุณถูกยิงปุ๊บคุณก็จะอาจจะ มีโอกาสที่ตายบ่อยมากเลยนะครับ แล้วก็รถถังนี้ถ้าคุณอยากจะซื้อตอนนี้มันขายในไก Gaijin Market อยู่ สองร้อย สองร้อยกว่าดอลลาร์นะครับ แต่ว่าผมได้มันจาก อีเวนต์มาตั้งสักพักแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่า gameplay style ตรงนี้ถามว่าเล่นอย่างไร ผมให้แนะนำเล่นเป็นสาย support ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ sniper เพราะว่ารถถังนี้มันไม่มี composite armor มันจริงอยู่ว่ามันเข้า position เร็วมาก แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใช้ <laughs> เป็น brawler เอาไว้รับกระสุนหรืออะไรพวกนั้นนะครับ เอาละครับผมไม่คิดว่าไม่พูดมากดีกว่า เราก็ไปดู gameplay เลยนะครับผม
มีคอมพิวเตอร์ด้วยสิบจุดสามป่ะ
พี่เชื่อว่าฮออันนั้นนะแม่งเกาะคิสนิมแล้วล่ะ
ไม่นะญี่ปุ่นก็ยังใช้อยู่ไม่ใช่
มามามาหนึ่งใน hangar เราอะ
อืมมาถ้าจะพูดอย่างนั้นนะไปไปเฮียรุ่นแรกกับฮิววี่ก่อนฮะไม่ได้แตะเลยซ้ำ
ฉันกด tab ไม่ได้ปะ
สิบจุดสาม
ฉันกด tab ไม่ได้วะฉันจะดูในแชทเฉยๆดูว่าเต้เล่นอะไรนู่นนี่ แล้วแข่งกับประเทศอะไร
เอ่อรัสเซียกับอิตาลี
เก็ตแม่สปา
ตัวหนึ่งดีตัวหนึ่งกระจอกเลย
สปาเกตตี้ eater ไอ้เหี้ย
ไม่สปาเกตตี plus วอดก้าไอ้เหี้ย
ปนกันเย็ดแม่ combo ตำนาน
combo ที่พากูเข้าห้องน้ำ
ใช่ แดกแล้วก็ตายมากกว่านี่เส้นปนกับวอดก้า ไหนหกสิบโชว์สิ
ทีเก้าสิบไอ้เหี้ย สิบจุดเจ็ด
เย็ดแม่
เจอละ
ตรงไหนวะ
ซ้ายพี่เลย mark แล้วนะ
ถ้าไม่เห็น
ไม่เห็นเนาะรูปลูกตา
ไม่เห็น
ตายนะตรงนั้นน่ะ
อ๋อขนาดน่ะ ไอ้เหี้ยเขาบอกดิสัส
อืม ตรงนี้
ตัวอะไรวะ สวย มันยิงจะไม่เข้าอ่ะ มันยิงไม่เข้ามันยิงไม่เข้า เย็ดแม่ ผมงงเหรอทำไมมันยิงพี่ไม่เข้าวะ
มันยิงพวกผมอยู่แล้ว
ไม่มันยิงพี่กระสุนเข็มมันนะ
พรีเมียมอิชูเนี่ย นี่ระเบิดรอดปะ
พรีเมียม ฮะ
ระเบิดรอดเรียบร้อยเหี้ย
มีอะไรเราสั่งอยู่ตรงนี้ปะ
สะพานละ
กลับเลยกลับเลย มีปัญหาเรื่องตูดมากเลยฉันนะ
ไอตัวนี้มันหันไปกับโคบ้ากับไอ้เหี้ยอาเช่วะ
หันดิ
เป็นเป็นไปไม่ได้นะขี้สนิมมันหันไวกว่า
เฮีย กีสดิม อะไรวะอยู่ตรงนี้
แต่แม่งก็หันสู้ Black Hawk ไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ย แล้วก็มั่งช้าไอ้สัตว์
Black Hawk ตาแต่หันโคตรเร็วเลยอะ
Doesn't make any fucking sense, but whatever, man.
หางมันไม่ได้เก้าสิบองศามันสี่สิบห้าองศาไง
อ๋อเอียงอะ
อืมมันเอียงสี่สิบห้าองศา เพราะแบบนี้ทำไมมันหันไว
ก็ ก็ถูกดีไซน์มาแบบนั้นไง
อืม แต่ทำไมกูไม่เคยเห็นมีใครทำเจฮุกในชีวิตจริงหรอวะ
ไอ้ ก็เชื่อว่ามันถูกแบนเพราะไอ้ J-hook ที่ Apache เคยทำอะ ที่เคยมาโด่งดังในอินเทอร์เน็ตอะที่มัน J-hook แล้วมัน ลงมา
ตาย
ไม่ลงมาครั้งนึงแล้วก็หอกระแทกพื้นเลย
Black Hawk ก็ทำได้แต่มึงมึงใครแม่งคิดไปทำกับอาปาเช่ไว้เหี้ย
กูจะรู้ไหมล่ะ
แม่งกูกูอยากได้กูอยากให้ Medal of Dumbass สิบหายเลย กูรู้แล้วกูจะทำอะไรแดก มาม่า
มาม่าตอนคืนไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรอร่อยยิ่งกว่ามาม่าตอนคืนแล้วแหละ ดับไฟจุดเทียน
ไฟจุดเทียนพ่อมตาย
โรแมนติก
โรแมนติก กูต้องเอาแบบนี้ไหมเอาเอาเอาหมาสองตัวมาไหม แล้วก็เอามากินกันอะหมายถึงเอามากินเส้นมาม่านะ แล้วก็ตัวนี้จะก็ติดคอ
ไอ้ ไอ้ตัวเด็กแม่งก็เย็ดอยู่ด้านหลัง
เหี้ย ตายห่า
ซุยผ้าวะ
โอ้ยห้าแล้วล่ะ
กูกูไม่มี flare แต่กูมี ไอ อาร์ ซี เอ็ม มึงมาดิ
แล้วเอสี่มันทำอะไรว่ามันต่อยเอหลัง
หน่วยทหารหน่วยในกีที่สุดใน ยู เอส เอ
ในวี <laughs> กูยอมรับ
โอ้โหกูสากูดูสารคิดว่าจะบอกว่า Special ไอ้เหี้ยนะ Space Space เหี้ยอะไรเหี้ยหน่วย Space Force เหี้ยอะไรกูลืมชื่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่นะ
ทีเก้าสิบเอเย็ดแม่
โอ้โหสิบจุดเจ็ด
เอมาด้วยนะ
ไม่ สิบเอ็ดจุดสาม
ท็อป โลซัดมาด้วยวะ โลซัด
ร้อย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่เอกไม่ใช่พี่เอ่อแอดคาร์บาโลโลไม่ใช่เสกเสกโลโซเออ
ร้อยสัตว์ ร้อยเอ็ด เออ แอดคาราบาวมาจากไหนวะ
sorry sorry แต่ไม่มีอะไรรถถังแรงมากกว่าสองชั้นอะไรอะ
บิชมา <laughs> มึงมาได้ไง
เบสมาขึ้นบนเอ้า
They took my fucking eye
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ โคตรตีนสัตว์ กูเร็วกว่ากูต้องพันนี้ก็ไอ้เหี้ย อย่าได้ละ ตามใจ Go to hell
แข่งเจอมันก็ดีอยู่นะ
ฮะ
โอ้มันสิบเอ็ดนี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็เล่นจีลิงไม่ได้ดิ
อืม
กูไม่มีทอมอเลยส ต็อกใช่
It's not my problem ทีเก้าสิบ มึงยิงกูไปเมื่อกี้นั้น กูบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ปัญหากู อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
มึงคิดว่าแคมโมเน็ตมึงจะช่วยอะไรไอ้เหี้ย
อะไรวะนะ
ทำไมผมเห็นทำไมผมใช้ตาเปล่าแม่งเห็นไอ้เหี้ยและเปิดพันสบัตตาเลียนที่แม่งติดแคมโมเน็ตยังดีกว่าในเทอร์มอลวะ fuck
ก็ thermal เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ก่อนคนก็ใช้พันนั้นอะยิงรถถังอะเขาใช้ตาเปล่ากันที่ มึงคิดว่า commander ใช้ thermal ยี่สิบสี่ชั่วโมงในสัตว์ก็ไม่ใช่หรอกพี่
ไม่
ปวดลูกตาลายหาเฮีย อะไรแต่ตูดที่รักฉันซะเหรอ อะไรวะนะ
เหมือนเดิม
วีกัสนะ ถอยไปไหนวีกัส โดนแอนเจไปแล้วนะ หวังว่ามันนี้มันไม่ยิงอ่ะอ่าไม่สายมานะ จบแล้วนะเว้ยถ้ายิงไม่สายมา
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ล่างนี้เลย
ตรงนี้อะไรเต้ถ้ายิงก็ยิงได้
อ่าซ่อมซ่อมพออยู่ซ่อมพออยู่อ่ามีรถถังอยู่ตรงนี้ไง ระเบิดระเบิดพันสวัสดิ์เอ่อสองเพียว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 
แจมตายอ๋อเห็นแล้วมันยิงพี่ไปงั้น ยิงวืดมา
ไม่ใช่ตอนนั้นนะ ตรงนี้
อ่า แต่มันมีตัวหนึ่งยิงแถวนี้วืด
หายไปลงไปเจอ
ไอ้กระไอ้กระจอก นี่นะ เจอเลยนะ ซี ที อ่ะ สวย ไหนวะระเบิดนะ ไหนวะเตะ
ไม่รู้หามันอยู่ไง ไอ้เหี้ยเอ้ยซ้าย เค เอฟ เค เอฟ ซ้าย ด้านหน้าพี่อ่ะ สามตัวเลย
ไอ้เต้พูดวันนี้ดิกูหมุนเกิดไม่ทันเลย <laughs> อย่าพูดแบบนั้นสิ ขึ้นมาทำไมแล้วเปิด
เค เอฟ เค เอฟ เค เอฟ
เห็นแล้วล่ะเห็น เห็นระเบิดมันไอ้เหี้ยกูตาย
แพนเค้ก
ฮะ
แพนเค้ก
ฮะ
แพนเค้ก
แพนเค้กอ๋อ เจ็ดเจ็ดห้า
กูหิวเลยเฮีย
เฮ้ยมาคาดบ่า มาคาดบี
เอา
ไปแล้วไปตรงนั้นกันเลย
อยากกลับไปเล่นสควอต กูเบื่อ
มันเริ่มข้าวกันแล้วกูเห็นนะ แกผ่านแล้วนะ
เนี่ยอยากได้ พี ดี ซี Bitch ass
นั่นไปไหนของมันวะนะแกผ่าน
ขึ้นไป
ก็เป็นเออ
เราโมกก่อน
Smoke weed every day
อืม Hard work work
แพนเค้กแพนเค้กน่ารักเลยอยู่ตรงนี้
hard work work ไอ้ติ๊กไอ้เอ็น
เฮีย แม่งเคนแม่งอัดเฉยเลย ฮัตชิว อืมแถมหัวแตกไปนิดนึงนะเครื่องยนต์เราอะ อยู่ตรงข้างหน้าพอดีเลย เฮ้อไปนิดนึง <laughs> เฮ้อไปนิดนึง อะไรวะตรงนั้น อะไรตรงนั้นเลย เจ็บไปนิดนึงไอ้เฮียเครื่องยนต์แทมเนี่ย แทมอาร์เจนติโนอะไรนะไอ้เฮียไปเก็ตเบกไลน์นี่วะ เบกไลน์แบนเซอร์
Hard hard work
อยู่ตรงนี้
hard work hard work work ไม่เห็นมัน
work
อืมอืม
มันก็ hard work เดียวเอง
อืม hard work work
แทนเป็น hard work ก็เป็นอาโกโก้ได้ไหม
ดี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 
ไอ้เหี้ยนั้นโดเรมอน โดเรมอนเต้นอาโกโก้เลยเนี่ย
ไปมีอยู่ไม่ใช่ใส่ชุดอาโกโก้โดเรมอน
อะไรวะนะ
พี่กูใช้กระสุนกีวีวะ
อืมถูกต้องแล้ว อร่อยเลย อืมเคยเคยกินไหมตอนเด็กอะกัดทั้งเปลือกไปเลยอะ แล้วก็แล้วก็อะไรติดมาผมมาติดนี้ อะไรติดเอ่ยทั้งผมใน
กูจะใช้ กูกูกูจะใช้ rangefinder เกิดอะไรขึ้นกูเผลอกูเผลอไปใช้ missile
เก็บแม่ ไม่ได้ใส่ใน control แล้วไว้เหรอ
กดผิด จะกด
อ๋อ
E ไปกด R
อ๋อ อีของฉันเป็นตัวเดินต่อ เดินหน้าไป ใครยิงแล้ววะ เจ็ดแม่น้องกูโดนอะไรวะ
โดน Leopard มันแคมป์อยู่ด้านหลัง
งั้นฉันก็ต้องย้ายมุมสินะ
มันไม่เห็นพี่มันเห็นผม
เออหมายถึงย้ายมุมอะยิงมันนะ
หัวทูเอสมาแม่งเลยเหี้ย
อ๋ออย่างนั้นเหรอ Hard work work
อืมอืมอืม The Fox Swift ดีนะไม่ใช่ Taylor Swift ไหนอ่ะ
Taylor Swift มีอะไรอยู่ตรงนี้
มัน Let it go ถุย
ไหนได้โกเพลงฮะ
เอลซ่า
ใครยิงวะ ใครยิงเลยวะ
ฮาร์ด เห็นไหม
นี่ ซ่อมสิบเจ็ดวิ ก็มีคนยิงอ่าไม่ใช่เจาะหัวลงเลย แล้วก็เทียร์หนีเป็นอะไรกันวะเฮียยิง เอ็ม หกสิบ ไม่ค่อยเข้ากัน เอ็ม หกสิบ ไม่มีความเสียหายมืดเลยเว้ย
โอ้โห แล้วเปิดสองทีแม่งแข็มมาฮะ
เฮียตรเวอร์มาจากไหน
อ่า
Bullets for my Valentine เหรอ
Fuck sake ฮะ
Bullets for my Valentine เหรอวะอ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 ะ
ไอ้วันเกิดบิสมาร์กที่ว่าวันที่สิบสี่
วันที่สี่ February มึงมึงเดี๋ยวพี่จะบอกมุกอะไร
ขี้ ขี้ขี้สนิมขี้สนิม
พี่จะบอกมุกอะไร มึงนึกถึงวันที่วันที่สิบสี่อ่ะวันวาเลนไทน์อะเด็กอ่าคนเขาไปโรงแรมกันอะ แล้ว maid maid ทำงานวันที่สิบห้าแล้วไปดูเข้าเข้าโรงแรมอ่าไปเช็คทุกห้องอะอืมอืมมึงก็ลองคิดดิวันที่สิบห้า
น้ำ น้ำเต็มเลย
ทุกห้องเลย เมดก็งงทุกทุกปีอีกแล้วไอ้เหี้ย กูเบื่อวันที่สิบห้าทุกปีเลย เออ ไม่มีตัวอะไรยอมออกมาเล่นกับฉันเลยอะ มี
Because you bullshit man. <laughs>
มีอะไรแคมป์อยู่ตรงนั้นอะ spawn มันอะ นั่นอะไรวะนะ เอ แม็ก เหรอที่ยิงอะ อ่า
I don't know man, I'm not at your location man.
วีเซลอีกแล้วอ่ะ มันเหี้ยอะไรกับกูวีเซล จะเอากูให้ได้นะวีเซลไอ้เหี้ย น่าจะแค้นพี่วะ พ่อ วีเซลน่าจะ
สเกากูแล้ว
วีเซลจีน่าจะแค้นกันมากเลย แค้นแค้นฉันมากนะดูเลยเต้
อืม
ควายมีกี่ลูกวะนะไม่ใส่ สเกลกูไปไม่หยุดไม่หยุดเลยอะ เฮ้ยสามคิวเล่นแบบแบบสไตล์แบบ long range เอ็ม หกสิบ ก็โอเคอยู่ แม่งซ่อมอีกแล้ว
ยิงหัวแม่งไอ้สัส
สวย
Nice haircut bro.
Nice haircut. <laughs> I like your cut, G. What the fuck is that? อ๋อ เนี่ยเนี่ยวีเซลอยู่ตรงนี้เหี้ยกูเห็นนะสัส มึงก็สเกลไปเถอะกูไม่ได้แคร์อะไรละ ว้าว I like your cut, G. วีเซลแคนพี่น่าดูเลยวะ มันจะเอาเลือดให้กูให้ได้อะ
อ่ามันมีรถถังพยายามยิงกูแต่มันยิงกูไม่ตายสักที
เฮ้ยอาสามอยู่ตรงนี้ไว้เถอะเอาแล้วครับผมว่า gameplay เมื่อกี้นั้นครับตอบโจทย์นะครับว่าสมควรเล่น เอ็ม หกสิบ AMBT อย่างไรนะครับ เหมือนผมที่บอกไปครั้งแรกนะครับว่า AMBT อ่าหมายถึง เอ็ม หกสิบ อ่ะ ตัวนี้มันเป็นสาย snipe หรือ support มากกว่าเพราะรถถังตัวนี้มัน พูดจริงนะมันมันไม่ได้ มี composite armor มันมีแค่ปืนกับเครื่องยนต์แค่นั้นเอง แล้วก็ mobility ของมันแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นแบบว่าไป กินกระสุน <laughs> เป็นสาย brawler นะครับ เลยผมคิดว่าตัวนี้เหมาะสมเป็นเล่นสาย snipe หรือเล่น support นะครับเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรก นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าคุ้มกับ สองร้อย กว่าดอลลาร์นะครับ ถ้า ใน บี อาร์ นี้ผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะรถถังนี้มันไม่มี Composite Armor แต่ข้อเสีย แต่ข้อดีของมันคือ มันมีปืนดีแค่นั้นเองนะครับ กับข้อเสียคือไม่มี Composite Armor แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อมันเด็ดขาด แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ ชอบเก็บรถถังนะครับ ผมแนะนำซื้อเลยครับ แต่ว่าอาจจะเสียตังค์เยอะไปนิดหนึ่ง แค่ <laughs> นั้นเองนะครับ เอาแล้วครับผมไม่พูดมากแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมาไลค์แล้วคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากเห็นผมเล่นรถถังอะไรต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับมากดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอลาก่อนแค่นี้แล้วครับ แล้วก็เราก็ค่อยเจอสัปดาห์ใหม่นะครับ บ๊ายบาย